เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เฟิร์นจะมา แกะกล่อง ยักษ์กันค่ะ เป็นกล่องของขวัญเดือน พฤษภานะคะ นี่มัน ทำไมเดือนนี้มันใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นเอาลงก่อนดีกว่า แบบมันใหญ่สุดๆเลย นี่ค่ะ ได้เวลาสำคัญแล้วค่ะ แกะกันเลย โอ้โห เหนียว เอาแผ่นนี้ดีกว่า อุ้ย <laughs> ถึงขั้นที่คาดผมหลุดกันเลยทีเดียว ฉีกเลยนะคะ โอ้ <laughs> ไม่เกรงใจคนทำเลยค่ะ โอ้ มาล้วงออกทีละอันเลยแล้วกันนะคะ เอ้ยเอ้ย ติด อะไรคะเนี่ย กล่องขาวๆ แกะเลย อะไรเนี่ย นี่ค่ะ น่ารักดีเก็บไว้ก่อนนะคะ ต่อไป เอ้ย กล่องเล็กค่ะ นี่ โอ้เจ้าหญิงโซเฟีย แกะดูเลยแล้วกันค่ะ แกะไงล่ะเนี่ย นี่ค่ะโซเฟียนะคะ เป็นแบบนี้ ชึบ อ้าว หัวหลุด
โซเฟียหรือกระสือน้องเฟิร์น
เอ้ย
เฟิร์นอย่ารุนแรงกับโซเฟียสิคะ
นี่ ก็มีชุดมาให้เปลี่ยนด้วย หล่อนนะเนี่ย หัวหลุด นี่ เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ เป็นชุดสีเหลือง ตัวต่อไปเลยค่ะ แล้วลึกๆ กล่องเล็กอีกแล้ว เอ้ย นี่ค่ะ ต้องเป็นญาติกันแน่เลย นี่ อุ้ย อู้แอเรียล นี่ค่ะ แอเรียล แต่เดี๋ยวนะคะ ทำไมแอเรียลมีแอปเปิลอยู่บนหัว แอเรียลผสมกับสโนไวท์นิดๆหรือเปล่าคะเนี่ย ดูสิมีแอปเปิลด้วย หลายลูกเลย นี่นะคะ ชุดก็เป็นชุดแบบหนีบเหมือนกันค่ะ ก็มีชุดมาให้เปลี่ยน นี่ ชึบ ต่อไปเลยตื่นเต้น เอาใกล้ๆป่ะ วู้ นี่ค่ะ เป็นเลโก้นะคะ cake shop ค่ะ ร้านขายเค้ก นี่อยากต่อ <laughs> เดี๋ยวต่อนะคะ ต่อไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ดึงแขนไม่ออก อ้าวเลโก้อีกแล้ว อันนี้เป็นร้านขายโค้กค่ะ โคล่า นี่ โหเลโก้เต็มบ้านแน่ ขาวๆ <laughs> นก จิกจิก นี่ค่ะนกสีเขียวนะคะ โหมีเป็นแบบป้ายเขาดูอลังการมากเลยอ่ะ อุ้ย ดูสิ ป้ายแบบเป็นพลาสติกแข็งๆเลยนะเนี่ย ก็ แบบนี้ แบบนี้แล้วก็บลาบลาบลา นี่แต่ป้ายนี้แบบอลังการสุดๆ <laughs> ต่อไป กล่องของขวัญ โอ้ นี่ค่ะ ตุ๊กตา เฮ้ยเอามาทีสองกล่องเลยค่ะ นี่ กล่องเล็กนะคะ อุ้ยเจ้าหญิงเบล โอ้นี่ค่ะมีเป็นการมชาด้วยนะคะเนี่ยหนักนะคะเนี่ยเอาไว้เป็นแมกเนตได้แน่เลยดูข้างๆไปติดกับตู้เย็นนะคะ <laughs> ก็มี เจ้าหญิงเบลค่ะกับชุดนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบหนีบๆเปลี่ยนชุดได้ ต่อไป อ้าวก็ลืมแกะกล่องอันนี้เลยที่เอามาด้วย ราพันเซล นี่ราพันเซลนะคะ อุ้ยเสื้อหลุดมาก่อนเลย เสื้อนะคะ
รอบนี้เป็นชุดใสนะเนี่ย
แล้วก็ ราพันเซลผมยาว มาก <laughs> บีบเข้าไป นี่ค่ะ ก็มีนี่มาด้วย กิ้งก่า <laughs> เป็น magnet เหมือนกันเลย เหมือนกับเจ้านี่ <laughs> น่ารักค่ะ ชอบ ต่อไป อ้าวก็หยิบมาแล้วนี่นะเฮ้ยมึนกับตัวเอง กล่องขาวใสๆนะคะ โอ้เจ้าหญิงเบลอีกแล้วหัวขมำตีลังกา นี่แต่อันนี้คนละหน้ากันนะคะเนี่ย
มันอย่ารุนแรง
ยังไม่ทันออกจากถุงเลย นี่ ใส่มงกุฎอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบหนีบๆเหมือนกัน ก็มีชุดมาให้เปลี่ยนด้วยค่ะ โอ้มี ซินโดเรลล่าด้วยค่ะ เมื่อกี้จะพูดว่าสโนไวท์ นี่เป็นชุดสีเขียวนะคะ มีแบบเป็นดอกกุหลาบบนหัวด้วย หนีบได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวดูซิใส่ชุดกับของเบลได้ไหม ชุบ โอ้ใช้ได้ด้วย โอ้โหสวยเลย <laughs> โอ้โหกล่องนี้อัดแน่นมาก เอ้ย เฮ้ยอะไรอะ ผมดำๆหน้าอมวยหน่อยๆ
<laughs> เป็นเทียน่า
แต่เทียหน้าอมวยมาก ก็มีชุดมาหนีบๆเหมือนกันค่ะ โอ้โหกองทัพเจ้าหญิงเต็มโต๊ะแล้วค่ะเนี่ย กล่องใหญ่ว่ะ เฮ้ย พัดลม เฮ้ยน่ารัก
พัดลมมือถือ
ไหนดูซิเย็นไหม เฮ้ยเย็นนะเนี่ยใช้ได้ เป็นรูป กระต่ายน้อยด้วยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ อุ้ย <laughs> นี่ร้อนไหมคะ เดี๋ยวเป่าให้ <laughs> ต่อไป กล่องเล็กค่ะ สโนไวท์ โหน่ารักมากเชียร์สโนไวท์เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากโบเป็นมงกุฎแล้วเหรอคะเนี่ย นี่ชุดสีชมพูค่ะ โห ชุดเต็มโต๊ะเลย ก็นี่สโนไวท์ น่ารักเชียร์ ต่อไป นี่เหลือ4กล่องสุดท้ายแล้ว กล่องใหญ่ กระเป๋าหมาน้อย โอ้โห มีใส่อะไรไว้ข้างในด้วยค่ะ เป็นแท่งๆ ยาวๆ น่ารัก เป็นปากกาใช่ไหมคะ ปากกาค่ะ ก็มี จี้ในคัพเค้กห้อยอยู่ด้วย แมวจี้ น่ารักอะ โอ้โห ได้แบบถือแล้วแบบน่ารักเลย อย่างนี้ ชิวก็เขียน หมดยัง โอเคหมดแล้วค่ะ ต่อไป แอเรียล นี่มี ปลามาด้วยค่ะ ชื่ออะไรนะไอตัวนี้
ออเดอร์
ใช่ค่ะ ฟอลเดอร์ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ชื่อฟอลเดอร์นะคะ นี่เป็น magnet ติดกระจก ที่เป็นเพื่อนกับแอเรียลใช่ไหมคะ นี่แอเรียล เป็นแบบชุดใสด้วยนะคะ ก็แบบเป็นหนีบๆได้เหมือนกัน สองกล่องสุดท้ายแล้ว นี่ชุดสีชมพูจะเป็นใคร ออโรรา นี่ค่ะ อุ๊ย ติดกระจกได้เหมือนกัน ตัวนี้เพิ่นมาดูชื่อนะคะ ก็เจ้าหญิงออโรรา หนีบๆได้เหมือนกันค่ะ กล่องสุดท้ายแล้ว เอลซ่า แล้วก็ แอนนา มีโอลาฟมาด้วย นี่ค่ะ เป็นโอลาฟแบบ magnet เหมือนกันเลยค่ะ นี่แกะเลย นี่ค่ะ โอลาฟอ้าปากมาเลย ดูสิ ชม ออกมาแต่ชุด นี่ค่ะ ชุดเอลซ่านะคะ นี่เอลซ่า ใส่ชุดให้หน่อย น่ารักค่ะ <laughs> ไหนดูซิว่าหมดหรือยัง โบเบ๋เลยค่ะ <laughs> นี่โอ้โห ได้มาเยอะมากเลยค่ะ เจ้าหญิงนี้เต็มโต๊ะเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มีเลโก้ มีโมเดล มีตุ๊กตา มี พัดลม <laughs> แล้วก็มีดินสอ เอ้ย ปากกาค่ะ กับหมาน้อยด้วย โห น่ารักทุกตัวเลย <laughs> สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย